พี่ซินเตรียมตัวดูเวลาให้เก๋ด้วยนะ
ดูแล้ว
อ่ะไป
เริ่มเลข 4
ปึ๊บ ชกไปยืดให้สุดแขนนะคะยืดให้สุดแขนไปเลย1 นาทีย่อลงเล็กน้อยปึ๊บปึ๊บอ้าวฝากแชร์หน่อยเร็ว
อ่ะ ฮู้ ใครเหนื่อยใครเหนื่อยก็ฮู้ ฮู้ ฮู้เหนื่อยจากเมื่อกี้อ่ะฮู้เอาฮู้เอา ฮู้ไป
เหนื่อยต่อเนื่องเหนื่อยต่อเนื่องเอ้า
ฮู้ ฮู้ บอกได้เลยหัวใจจะหลุดจากทรวงอกกันเลยอ่ะบอกได้เลย ฮู้
ถ้าทำครบ6 ท่าเนี่ยสายตาย
ฮู้ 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 ฮู้
member หรือว่าแฟนเพจเราจะเก่งมากนะ
ฮู้ ฮู้
ถ้าเขาทำตามเนี่ย
โอ้ยเดี๋ยวดูมีคนรอดเชื่อสิ Survivor สายแข็งมีเยอะ
สายแข็ง มา
ไป
ชกกัน
เหลืออีก20วิสู้ๆไป
ฮึบ เอ้าเร็วหุยคนดูขึ้นเอ้าเร็วชก
เตรียมตัว20 วิ อ่ะ
คนดูเริ่มมาแล้วครับเอ้า ไป
ไป
เร็ว ฮึบ
ไป เฮ้อ
เอ้า ไปเร็ว
เฮ้อ เฮ้อ
ฝากแชร์หน่อย
เฮ้อ